เพิ่มมาบาทเดียวพี่น้องพี่น้องกลับมาชมคลิปให้เบิบ่งคือกลับมาชมคลิปเบิ่งกลับมาชมชมคลิปคือเก่า,หาให้แน่พี่น้องทักทายสบายดีกันเด้อจ้าพี่น้องห่างหายกันกันห่างหายดนึง,นงลเลยแม่นกลับมาถ่ายคลิปกับบอ,อยจากปนัดนาะพี่นอ้องเพราะว่าฮักตองต่อเนื่องพี่น้อง ก็โคตขอพลานาลายด้วยพี่น้องเด้อนี่ลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามสมคลิปละก็บอกข่าวโฆษณาเด้อพี่น้องจะได้ตอกขอบุญขอบคุณหลายๆสิอได้ใส่ภูวิกาอยู่บ้านอยู่กันสามเมลูกกับล้านหนึ่งคนพี่น้องสองตายายไปสื่อเรื่งองขกสีอย่าปากเด้อย่าปากเด้อพนตก เฮิมหัมเฮิมหัมหม,มาอันเป็นลิ่นที่บอก,กพ่อจักอีพ่อมาไป่าไหนสบายดีเด้อพี่นอ้องสเปลีป่ยนลูกใหม่กับพี่น้องเอ้ยขัามโบใส่นะเด้ออ่ะสบายดีไหมลูกสบายดีไหมแพาเหรือแห้งๆบอกป้าลูกดูกอีร้อย,ขยไข่เนี่เป็นได้ไดล่ะลูก ไปหาหมอโมอเห็ดะไแน่นเนมอเห็ดได้แน่บอกป้าลุงดูหมอใส่ขี้แห่มใ่ใส่ขี้แห่โมอเอาอยังใส่ขีนะแข้แห่นองงาอาสเะุดียวสิไข่เดียวหมอกวดเบิ่งไข่แทกบอลอยู่ขี้แห่ลูก้วก็ เออดเตมนะโดดเหายนุ่อีร้อก็ไม่ได้หายวะลูกเออแล้วก็อีร้อยเพื่นกระพังเบ่งปอดอีร้อยเพิ่นกะเอาอันนั้นขาฮูแล้วก็เอามาแป๊ะสสดงอีร้อยแมือนบอลูกเอออีร้อยไม่ได้หายบอเลยเห็นยังอีกเห็นยังอีกอืมาห้าโดดเต้เตหยลยเห็นังอีกมอซองยี่อีรอยอีกมอซองเบ่งปากอีเหมือนบอ มอสองมึงข้อว่าข้ออีร้อยขึ้นบอา้อยมอยก็หายร้อยไปติดบิงซิ่งทนี่บอมอมอกวดอีร้อยทนี่บอมอบอกกินยาก็ไ่ได้หายหักี่หมอพูดซีได้เม่นบออีร้อยใครเลยบลู

ปลาลุงซื้อยงางใหมซื้อยางซื้อย,งอยงางใหม่ของมาได้ปะเนี<อ>้ยฮัโบใส่กกัวพี่น้องมันก็ซี่แต่งหนาในลูกนอนสิปมุงกับมันกยย็แต่งพี่น้องกับท่าซีไดได้สะนามนยังโบเศร้รขาขฝาอยู่้ตตา,าตตม ต้องใส่พี่น้องมันผมสีขย่าอยู่มันผมน้อยเดมแบบมันหล่นออกมันโป่งโอ้ยสุดายผมเลยพี่น้องเลยกินหอดเดยโบได้เคยโบได้เคยตัดผมแบบนี้จำแบบนี้จ้าเถื่อโน้ตาตาเตจิฮางโอ้ฮัก,กัสซ่าคืนกับขั่นอะไรเลยมึงดูผมแดงเลยพี่น้องตัดถิ่เมเงินระเบิดมันย่าออกมันกระเดงคือเก่า เขาว่าผมกินเลือดได้นี่นะเขาว่าผมกินเลือดเขาอะเฉพาะจังจอจังจอจง,จองว่าไปอีกได้พี่น้องเอ้ย mm hmm. ตัดผมสั่นแห้งเรา mm hmm. แก้แห้งยังลูกแก้เลยขึ้นไป้ายางไปแม่สิมามาทำไมไป mm hmm. เออซีปีให้ดอกไปคัแ mm hmm. นนท่านาะท่าตามมันก็บโซตใยขึ้นมาอยู่พี่น้อง mm hmm. ปัญหาคือมันบริสท่านี่แหละ mm hmm. เออไปขึ้นเปลายางขึ้นเปลายางเพราะว่าคือส่วงส่วงเศร้าๆนะพี่นอ้องล้งมือกับพวไปเวียกวิทย์แล้วก็บ่ได้อาบน้ำจนลูกนอนจนังอ,อาบตั้งเสื้อกัลูกนอนไปอาบไปอาบน้ำแล้วมาลูกก็ตื่นแล้วก็บ่ได้เหตุยังเลยแม่นะ่ะอดเอาอยัางวะออดละอดพี่น้อง ขั้นได้แต่งขั้นในท่านา่าเลยเลยก็สิค่าอยู่ดีประมาณเดือนเดือนกว่ากว่าแล้วได้สิวันได้สะอดเอาพี่น้องเอ้ยเป็นแม่สาระทุกอย่างยอมทุกอย่างบุราบัตรพัวก,กับบุราบัตให้ลูกจนบ่มีเวลาบุราบัตตัวเองว่านี่ก็พาลูกไปหาหมอกเบ,บิดสองแสนแม่นะ่ะก็หมอมาเฮือนนะ่ะก็บสี่แสนหา ไปเอกูตื่นมาอีกไปเอกูกับเซ่ขำม,มาไปเอกูกับแสนหาเป็นเท่อไรแหละหาแสนหกแสนเจ็ดแสนแปดแสนพี่น้องเลยเบิดแปดแสนเซียวได้ไหมาซื้อข่าวอีกล้านหกรายจ่ายนะเงินเดือนนะเบิบร์ตบดี้ยางเพอ่์ซีเบิดเดือนอีกเพิ่์ซีเบิรเดือนนีเงินใช่เบิอดอะไรนี่กล้านะเละเป็นล้านสองสล้านปลายเลย กลัวหอดเงินเดือนเขาได้กลัวหอดเงินเดือนนะเปลี่ยนอะไรลูกเปลี่ยนแบบไหนุ่มเลยแต่เจี๊ยบเลยแต่หน้าเลยแต่หันนี่รูมแต่นี่นุ่มกันรูมโคตรโคตรอะไพี่น้องนี้อะไรเนาะบิังบังบังไม่สิเปียให้ยน เม่มีตอนน้ด้เยออนาตราไมนก็บวลงลายจ่ายแต่ละเมื่อโจทไจสะโพกไปหามอกับอันชื่อข่าวกินนี่กัต้่ตอมต่อหนู้มเอ้ยตอมต่อนมาไปมาจังหวะยากกรบบืนเห็ดน้านะอมามาวิญญาณขัามา ย่าสทำได้กระบืรนเห็ดมันนั่นกิดเห็้ยงทั้ข้าวทดน้ำนี่แหละห้าปัตรมันมีขี้คันเทิงสูบทำได้คันมีข้าวกินมันก็โอเคได้พี่น้องถึงอันนั้นอขามาเก็บใส่ต่อใจเจ้าตาลุงขอบใจปลาลุงเอียงเพราะลุงเอาย่างหายต่อใจเจ้าตาลุงมาตายเลยเกลือปลาลุงอะ เหัวนิมิตาบ่เคยนี่นะมูวมีคนแห่งมาเลยค่ะคองสีบสูงพี่น้องเอ้ยห้าหม้อสองแม่ลูกคนนี้ยังเบิด์ตแรกเกาะเบิร์ตสี่เบิด์ตหกเบิดเจ็ดเบิดแปดแสนเนยเบิดพันบาทแล้พันกว่าเลยพี่น้อง พันกว่าบาทซื้อเขาอีกสองพั 2, นกว่าสิฮอนจูซิฮอนสามพันรายได้ปีน,นี้สองสามเดือนจป็นไรอย่าตียิงน้ามูอย่าปากอย่าเซลเมยพี่ฮันมาพี่จะได้กะฝากคนละบกุแซเป็นอพ,พี่น้องเนื้อเป็นกำลังใจให้เน้พี่น้องบุเรือนผ่านโฆษณาการขอบคุณทุกคนหลายๆเลยพี่น้องโน้ต้น ต้ต่าต้มห้าตาโตต้มโตลาตาหนู่มเดีมีแล้วก่อนอดี๋ยวหน้อยจ้าถึงบุมีเขากินกับอยู่ดีมีแห้งกับไข่ดอกพี่น้องอันนี้ปัจเจพเป็นเป็นอุ่นนะปัจจจักก็ได้เนาะเจ้าไนสิบ่จุ่มว่าสูฟังเนาะขาของสีบกับสูงสูบปัจขาแห้งกับตั้ตั้ม นั่นแหละมันเคิรนกันแหงน,นะพี่น้าะแม่บอกว่าปิ้นมาตอีจนนึงก็กลงตีไข่กัวชุดนะจนน,น,นึงก็ตีหนำตีนี่กันไปอีกได้ต้มเผาต้มเผาเย็นดูดเึมซึมกติดตาหน้าหนาต้มหน้าแอ้มต้มเผาแอ้มหนาต้มหน้าเย็น đưa này cái bội tắt nhọn cái hiệu nè khoi thú khỏi cả Bộ đại đi ní ngồi này nhọn tắt nhọn

มียังกสยลงพี่้องฝากเบิ้ง่ได้ไหมฝากอุดหนุนได้เลยเบิ้งอย่าพาเบิ้งเอออยู่งเียเดน ดำแหละถ้าฝนตกมากไปเนี่ก็ใส่สพุ๋ยพี่น้องใส่สพ,สสพุ๋ยก่อนแล้วก็จังใส่พุ้ยประมาณถทิดหนึ่งก็ได้ดำได้ก็ได้ดำนีย่ยะบมมีผูเอาหายพี่นอ้องทำเมงแล้วก็เมื่อยป้อนเขาป้อนน้ำอาบน้ำอา,บน,านบนั่แล้วเห็ดห้ได้หรือโบนเลยทางไปขั้นนั้นเราเห็ดไฮไดก็เลนมาพี่จะพัก แน่คือแลนลงมันกลบ่เหตุนั้เสร็จแล้วมือกดำดำแหลเอเบิ้องสินนื้อเน้เต่าตามเลยลูกเ <c oughs> ออไม่มาเตกาัแบบนี้เลยมากนีอืมเอ้าทางหนามขี้ไล่ตีเบ้องทางหนามลิบมานีดนะนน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 นลูก จิบมันอ,อีกปะจิบกับเทธอเก็หูวไวเหมือนเบิเ้งไหมนะเด็กเออโอ้ยเบิ้งวันววนี้จ้าเบิ้งบุกเนาะเบิ้งโศยดูมันไปทางไหนฝ่าผล มีแล้วทางต๊กนะแต่มันบวดเฮาเนี่ยมีแต่ปลายไปหลอกปอกแปกเจา้าว่างนอกหรือต๊กอ้าผูดเด็ไปปี่อยู่ดำอยู่ผู้ผลกายพี่น้องจ็คสินไปทางไดผู้ทั้งผู้ต๊กและผู้ขาวจากจานอยู่ะจมินซาบเด็ดอันนี้เดดผลด้พี่น้องแดดฝนบนโต๊กทั้งเฮากับโต๊กทั้งอื่น ก็เลยก็แชเด้อพี่น้องอยู่ใน,นอ้อมใจขอบุญขอบคุณหลายๆเดออขอบคุณถูกๆกำลังใจพี่น้องตอนนี้ก็ดีขึ้นร้ายแล้วเฮากะมีแห้งเนี่ยแล้วพยายามกินเขา